Killua ตัวละครที่ผมมองว่าเก่งที่สุดในเกมนะตอนนี้โจทย์แค่ไหนไปดูบริการ All Star Tower Defense X ต้อง Nemo Shop โอเคนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิว Killua buff All Star นะครับผมปั้นสุดทุกอย่างนะครับผมยกเว้นสายนะครับยังไม่ได้อัพเพิ่มเติมนะโอเค ก็เราไปดูว่าโหดแค่ไหนไปโอเคผมก็สำหรับเข้ามาเนี่ยครับผม 1,225 นะครับ buff All Star นั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ตีฮิวนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นตัวที่ยืนบนพวกกองเสาอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับในขั้นแรกนะครับผมตี 1,200 ระยะ 31 ตี 1 วิอัปเกรดที่2 damage เพิ่มอัปเกรดต่อไป damage เพิ่มและอัปเกรดในขั้นนี้นะครับผม damage เพิ่มเยอะมากๆนะครับและระยะเพิ่มอีกแต่ว่าตีช้าลงนั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยน LE นะครับเป็นวงกลมนั่นเองนะครับ อัปเกรดในขั้นนี้จาก 20,000 ไป 26,000 อัปเกรดต่อไป 26,000 ไป 33,000 โอ้โห แรงมากๆ และอัปเกรดในขั้นนี้นะครับผมก่อนสุดท้ายนะ จะเปลี่ยนจาก Circle LE เป็น Full LE นั่นเองนะครับผม และขั้นสุดท้ายเนี่ยผม damage เพิ่มและความเร็วในการโจมตีลดลง บอกได้เลยว่า damage โหดมากๆ และตีไวมากๆนะครับผม และอย่าลืมนะครับตัวนี้เนี่ยมีสถานะช็อคนั่นเองนะครับผมก็คือตี 10% ของ unit damage นะครับ แล้วก็สามารถ stun ได้ด้วยนะใน dot damage อันนี้ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Killua All Star นั่นเองนะครับ ใครชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วย ไว้เจอกัน